ด็อกเตอร์ปริศนาผู้ใช้หนังสือสุดฮาเฮทำตัวอย่างเงี้ยแล้วก็หาว่าไม่เคารพ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องกัชเบลในคลิปนี้นะครับผมจะเอาคู่หูด็อกเตอร์ปริศนากับน้องคิดมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับผมซึ่งตัวด็อกเตอร์ปริศนาเองนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นบทบาทที่มี Impact ต่อเนื้อเรื่องมากๆนะครับเรียกว่าเป็นคนเปิดศักราชของการต่อสู้กับพวกปีศาจพันปีเลยก็ว่าได้แล้วผมดูจากบทบาทโดยองค์รวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าไม่มีด็อกเตอร์ปริศนากับเจ้าคิดนี้นะครับผมพวกคิโยมาโระเนี่ยจะต่อสู้กับพวกปีศาจพันปีก็คงเป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่าจะรวบรวมพวกพ้องก็ได้ค่อนข้างยากแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของการปรากฏตัวของดร.ปริศนาเนี่ยผมสังเกตว่ามันจะนำพวกมนต์บทใหม่ๆมาให้พวกคิโยมาโระด้วยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะพาไปพูดคุยเกี่ยวกับบทบาทโดยองค์รวมของดร.ปริศนาเลยตั้งแต่เรื่องของประวัติเขานะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องการพบเจอกับพวกคิโยมาโระการต่อสู้จนคิดผู้เป็นปีศาจคู่หูของดร.ปริศนานี่ต้องกลับโลกปีศาจไปแล้วก็หลังจากนั้นดร.ปริศนาเป็นยังไงก็เรียกว่า scope ของบทบาทเนี่ยจะคล้ายกับอพอลโลที่ผมได้ทำไปในคลิปก่อนหน้านี้ซึ่งผมก็ได้ใส่ time stamp ของแต่ละหัวข้อไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมสนใจหัวข้อไหนก็สามารถกดดูได้หรือจะดูตั้งแต่เริ่มไปจนจบเลยก็ได้ครับผมมาเริ่มที่หัวข้อแรกกันก่อนนะครับมารู้จักด็อกเตอร์ปริศนาแล้วก็มารู้จักน้องคิดกันนะซึ่งด็อกเตอร์ปริศนานะครับเดิมทีแล้วเนี่ยเราจะรู้ตอนที่มันมีการเปิดเผยอดีตว่าเขาเป็นหมอมาก่อนนะครับซึ่งเป็นหมอจริงๆนะแล้วก็ทำเรื่องของการผ่าตัดอะไรพวกนี้ได้นะครับแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยด็อกเตอร์ปริศนาคนนี้นะครับเขาเนี่ยได้ทำการผ่าตัดจนหลานของเขาต้องเสียชีวิตลงไปครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นการสายเกินแก้หรือว่าเป็นการผ่าตัดที่ผิดพลาดแต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นการผ่าตัดแบบสายเกินแก้แบบว่าตัวด็อกเตอร์เองเนี่ยก็ไม่สามารถช่วยหลานชายของเขาได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าด็อกเตอร์ปริศนาคนนี้นะครับไม่มีชื่อนะเท่าที่ผมหาดูนะครับในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาก็จะมาในรูปแบบของการที่ว่ามีปริศนามีคำทายนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้มาเนาะซึ่งตัวของเขานะครับก็พอสูญเสียหลานไปเขาก็พยายามศึกษาพวกแบบศาสตร์ของการที่จะรักษาคนนู่นนี่นั่นมากมายนะครับแต่คงไม่ถึงขั้นที่แบบจะชุบชีวิตหลานชายขนาดนั้นนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนที่เขาสูญเสียหลานเขาไปเนี่ยเขาก็อายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเท่าที่ดูน่าจะเป็นผู้ใช้หนังสือที่อายุเป็นระดับต้นๆของเรื่องเลยนั่นเองนะซึ่งพอสูญเสียหลานไปจมอยู่กับกองหนังสืออ่านนู่นอ่านนี่ชีวิตก็เริ่มว่างเปล่าไปเรื่อยๆนะครับจนวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้พบกับเด็กน้อยคนหนึ่งซึ่งชื่อว่าคิดซึ่งคิดคนนี้นะครับเป็นเด็กจากโลกปีศาจเนาะที่เข้าร่วมการต่อสู้เพื่อเป็นราชานั่นเองครับซึ่งการที่ดร.ปริศนาได้เจอกับคิดนะครับก็ทำให้ใจของเขาเนี่ยเปิดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคิดเนี่ยดร.ปริศนาจะบอกว่ามีความเหมือนกับหลานชายของเขาเลยนะด้วยความแบบว่าสงสัยใคร่รู้ขี้เล่นแล้วก็พอด็อกเตอร์เขาแบบมีการพูดหยอกล้อกันเล่นอะไรพวกนี้ก็จะแบบว่ามีอาการช็อกโลกอะไรแบบนี้นะครับซึ่งพอคิดได้เจอกับด็อกเตอร์ปริศนาแล้วเนี่ยก็จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวกระตุ้นความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้ให้มันดูน่ารักก็คือว่าคิดเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมครับเขาก็จะมีคำถามนู่นคำถามนี้แล้วก็เขาจะรู้ศักยภาพของด็อกเตอร์ปริศนาว่าเป็นคนที่แบบรอบรู้นู่นรอบรู้นี่เลยนะเขาก็มักจะถามนู่นถามนี่กับด็อกเตอร์นะครับแล้วทีนี้มันจะตบท้ายด้วยคำว่าจริงหรือเปล่าครับด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ก็จะบอกว่าโก หกนะครับผมซึ่งที่จริงคำว่าโกหกของด็อกเตอร์เนี่ยก็จะมีการพูดแบบเอาไว้ล้อเล่นกับพวกคิโยโมโระบ้างก็มีนะครับซึ่งล้อเล่นกับคิดเนี่ยคิดจะมีอาการช็อกแบบว่าด็อกเตอร์โกหกเหรอนี่นะก็จะแบบว่าช็อกกันเล่นๆขำๆไปนะครับแต่ว่าถ้าไปเล่นโกหกกับคิโยโมโระเมื่อไหร่ปุ๊บก็จะโดนซาเกลสวนกลับมาช็อตกันไปเลยทีเดียวครับซึ่งต้องบอกว่าด็อกเตอร์กับคิดนะครับเขาก็ร่วมการแข่งขันมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคู่หูที่มีฝีมือการต่อสู้ที่ดีมากๆเลยนั่นเองครับนะพื้นฐานนิสัยเขาจะดูติงตองจะดูขี้เล่นนะครับแต่ว่าด็อกเตอร์ปริศนาเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขารอบรู้นู่นนี่นั่นเยอะแล้วการเดินทางรอบโลกของเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่สบายสำหรับด็อกเตอร์ปริศนานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทที่เขามีการสืบนู่นสืบนี่พาคนไปนู่นพาคนไปนี่นะครับมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายดายสำหรับตัวด็อกเตอร์นะเรียกว่าเป็นคนประสานงานประจำทีมคิโยมาโระได้เลยครับนอกจากนั้นแล้วนะครับปีศาจคู่หูอย่างคิดเองเนี่ยก็มีความสามารถในการต่อสู้ที่ค่อนข้างดีนะครับซึ่งตัวคิดเนี่ยแม้ว่าเราจะเห็นเป็นเด็กน้อยนะครับแต่ว่าเขามีร่างกายที่ออกจะเหมือนหุ่นยนต์นะมนต์ต่างๆนานาของคิดเองเนี่ยก็จะออกเป็นลักษณะของการที่มีปากกระบอกปืนออกมาแล้วก็โจมตีใส่ศัตรูก็ได้หรือจะทำให้ร่างกายของตัวเองเนี่ยมีความเป็นเครื่องจักรแล้วก็เข้าโจมตีศัตรูก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบยกมนต์บทสำคัญสำคัญของคิดมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังทีละอันนะอันแรกเลยก็คือจะเป็นเซกาวเซกาวก็เป็นง่ายๆเลยครับเอากระบอกปืนออกมาจากปากแล้วก็ยิงโจมตีใส่ศัตรูครับมนต์บทที่2คือเซลเซนครับผมเซลเซนก็คือเป็นมนต์ที่เอามือทั้งสองข้างของตัวเองกลายเป็นหมัดจรวดแล้วก็พุ่งเข้าโจมตีศัตรูได้มนต์บทที่3ก็คือเซบูรุกครับผมเซบูรุกก็จะทำให้ร่างกายของคิดเนี่ยมีการแยกส่วนเหมือนเป็นมนต์ที่เอาไว้หลบการโจมตีของศัตรูซะมากกว่านะมนต์บทต่อไปก็เซกาวก้าครับผมเซกาวก้าก็เป็นมนต์บทเซกาวที่มีการรวบรวมพลังเป็นแสงเลเซอร์โจมตีใส่ศัตรูซึ่งมนต์ที่ลงท้ายด้วยคำว่าก้าอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่มันก็จะเป็นมนต์ที่แบบเวอร์ชันอัปเกรดของมนต์บทแรกนะครับแล้วก็ทำให้โจมตีเป็นเส้นตรงที่มีประสิทธิภาพนั่นเองครับมนต์บทต่อมาคืออาร์มเซกาวครับผมอาร์มเซกาวคือการเปลี่ยนมือขวาให้กลายเป็นกำปั้นที่มีขนาดใหญ่เอาไว้โจมตีใส่ศัตรูได้ครับมนต์บทต่อมาโคบูรุกครับผมโคบูรุกนะครับมนต์บทนี้น่ารักมากคือตัวของคิดนะครับเขาเนี่ยจะสร้างเป็นเหมือนกับร่างแยกของเขาที่มีขนาดเล็กมากๆครับผมประมาณ20ตัวแล้วก็เอาไอ้ร่างแยกนั้นนะครับไปโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้ซึ่งต้องบอกว่าร่างแยกของคิดนี้นะครับดูน่ารักดูจิ๊บจ้อยมากแต่ว่าพอไปต่อยคิโยมาโร่ไปต่อยกัชปุ๊บผมใช้คำว่าเจ็บแน่ๆนะครับผมมนต์บทต่อมาก็จะเป็นกันเซกาวครับผมกันเซกาวเป็นมนต์ที่เอาไว้ยิงปืนแกตลิงโจมตีศัตรูก็ง่ายๆเลยครับมนต์บทต่อมาราเจียเซลเซนครับผมราเจียเซลเซนก็จะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของเซลเซนที่จะรวบรวมมือเป็นกำปั้นเหล็กขนาดมหาศาลโจมตีใส่ศัตรูนั่นเองครับแล้วก็มนต์บทต่อมาจะเป็นกีกาโนเซกาวครับผมก็เป็นเซกาวที่มีการยิงลูกขนาดใหญ่เป็นมนต์เวอร์ชันอัปเกรดของเซกาวอีกทีหนึ่งนั่นเองครับและมนต์บทต่อมามนต์บทสุดท้ายมิคอโอมาเซกาวกาครับผมซึ่งมนต์บทนี้ก็เป็นมนต์ที่เหมือนกับจะเรียกเป็นเทพธิดาที่เป็นลำแสงสีฟ้าขนาดใหญ่พุ่งเข้าโจมตีใส่ศัตรูได้นะครับ ซึ่งมนต์บทนี้แหละเป็นมนต์ที่ใช้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็คิดต้องกลับโลกปีศาจไปนั่นเองครับแถมให้อีกอันนึงนะครับคือมิคอโอชินเซกากาครับซึ่งมนต์บทชินเนี่ยนะครับมันเป็นมนต์ที่อยู่ในมังงะถ้าเป็นในเนื้อเรื่องของอนิเมะมันจะไม่มีการพูดถึงมนต์ที่เป็นระดับชินนะครับมนต์ระดับชินก็คือจะเป็นมนต์แบบระดับสุดยอดของพวกปีศาจแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมิคอโอชินเซกากาก็เป็นเวอร์ชันอัปเกรดของมิคอโอมาเซกากาอีกทีหนึ่งนั่นเองครับซึ่งรูปแบบการต่อสู้ของคิดกับด็อกเตอร์ปริศนาก็จะประมาณนี้แหละครับโดยที่ว่าด็อกเตอร์ปริศนาเนี่ยความสามารถด้วยความอาวุโสของเขาเขาก็จะสามารถวิเคราะห์สถานการณ์แล้วก็จะปรับใช้มนต์บทไหนบทไหนได้ดีมากๆเลยครับแล้วคิดด้วยความใส่ซื่อของเขาก็จะเชื่อใจด็อกเตอร์ด็อกเตอร์สั่งอะไรปุ๊บด็อกเตอร์วางใจให้ทำยังไงปั๊บคิดก็จะทำอย่างนั้นแล้วก็สามารถที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้มาได้เรื่อยๆนั่นเองครับต่อมาผมจะพูดถึงเรื่องของการที่ได้มาเจอกับคิโยมาโระและคนอื่นๆนะครับเพื่อเป็นบทนำที่จะเข้าไปต่อสู้กับพวกปีศาจพันปีที่แล้วนั่นเองครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะได้เห็นด็อกเตอร์เขาปรากฏตัวขึ้นมาเนาะก็คือมาเจอกับคิโยมาโระก่อนซึ่งการเจอกันครั้งนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ประทับใจนะครับไม่ใช่ประทับใจตัวด็อกเตอร์นะประทับใจ The Majestic 12 ครับผม The Majestic 12 คืออะไรนะครับก็คือเป็นยอดมนุษย์ 12 คนที่ด็อกเตอร์ปริศนามีการเอามาโชว์ตัวให้กับคิโยมาโระครับอันนี้ผมไม่เจาะทีละคนละกันนะครับแต่พูดองค์รวมว่ามันก็ดูตามราคาโฆษณาดีนะครับดูอารมณ์เป็นเหมือนยอดมนุษย์ X-Men อะไรแบบเนี้ยมีคนที่สามารถควบคุมไฟควบคุมน้ำแข็งวิ่งเร็ว300กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีแขนที่มีพละกำลังดุจไดโนเสาร์อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นตัวประกอบเลยโผล่มาทีไรก็จะดูแบบปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนมากแต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งครับผมที่สะดุดตาและทุกคนจะจำไอ้เนี่ยตราตรึงใจแน่นอนนะครับนั่นก็คือ Big Boeing นั่นเองครับ Big Boeing เนี่ยแหละครับเป็นคนที่มีบทบาทเนาะแล้วก็ภาพจำมันดีนะครับ Big ก็คือใหญ่ใช่ไหม Boeing ก็คือหนมน้มนั่นเองครับผมคือด็อกเตอร์เนี่ยเขามาเจอกับคิโยมาโร่แล้วก็ถามว่า12คนเนี่ยใครแปลกสุดคิโยมาโร่ก็จะบอกว่าอ๋อ Big Boeing น่าจะแปลกสุดนะครับวงเล็บก็คือมันดูแล้วไม่ได้มีพลังพิเศษอะไรเลยนั่นเองครับก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องซึ่งนั่นคือการเจอกันนะครับแล้วด็อกเตอร์ปริศนาก็จากไปซะดื้อๆเลยคิโยมาโร่ยังถามเลยว่าเอาไอ้12คนเนี้ยมาถามคำถามนี้คำถามเดียวใช่ไหมเนี่ยนะครับแล้วพอเจอกันอีกครั้งหนึ่งปุ๊บด็อกเตอร์ปริศนาก็กลายเป็นว่าท้าคิโยมาโร่ต่อสู้นะครับซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นก็ทำให้คิโยมาโร่กับกัชเนี่ยมีสายสัมพันธ์ที่มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงแผลสดใหม่เลยนะครับที่กัชกับคิโยมาโร่เนี่ยเพิ่งแพ้ให้กับบารี่มาแล้วทีนี้เนี่ยด้วยความเจ็บปวดความปรารถนาที่จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นมันก็เลยทำให้การต่อสู้กับด็อกเตอร์ปริศนาครั้งนั้นนะครับมันดูทรงประสิทธิภาพบวกกับว่าทำให้กัชกับคิโยมาโร่เนี่ยได้มนต์บทใหม่ที่มีชื่อว่าราวเซลนั่นเองครับซึ่งมนต์บทนี้นะครับมันเป็นมนต์ที่เสริมความแข็งแกร่งของตัวกัชแล้วก็ใช้ต่อสู้กับด็อกเตอร์ปริศนาจนท้ายที่สุดเนี่ยจะใช้คำว่าชนะด็อกเตอร์ปริศนาก็ว่าได้นะครับแต่ว่าการต่อสู้ของ2คนเนี่ยมันเป็นการต่อสู้เพื่อหยั่งเชิงมากกว่าที่จะเป็นการต่อสู้เพื่อให้แบบใครคนหนึงได้กลับโลกปีศาจไปนั่นเองเนาะแล้วด็อกเตอร์ปริศนาก็ได้รู้แล้วว่าโอเคมีพันธมิตรเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนนั่นก็คือคิโยมาโร่กับกัชคนนี้นี่เองนะแล้วหลังจากนั้นนะครับมันจะเข้าสู่เรื่องราวการต่อสู้กับปีศาจ 1,000 ปีที่แล้วซึ่งเป็นปีศาจที่ถูกทำให้กลายเป็นแผ่นศิลานะครับและทีนี้เนี่ยโซฟิสที่เป็นปีศาจตัวร้ายของภาคปีศาจพันปีนี้เลยนะคือเขาเนี่ยไปปลุกพลังหินขึ้นมาแล้วก็ทำให้ปีศาจพันปี มันออกมาเป็นพวกพ้องของตัวเองนะครับแล้วก็ใช้บงการในการให้ไปกำจัดพวกแบบผู้ใช้หนังสือแล้วก็เด็กปีศาจคนอื่นครับบวกกับการที่มีเล่ห์กลอะไรต่างๆนานาปุ๊บเนี่ยทำให้ถ้าเกิดว่าโซฟิสเขาสามารถควบคุมปีศาจเมื่อ 1,000 ปีที่แล้วได้ปุ๊บเนี่ยทำให้เขามีโอกาสที่จะชนะการแข่งขันชิงตำแหน่งราชานี้ได้เลยครับแล้วดร.ปริศนาก็ยังดำเนินแผนการต่อไปก็คือหาคนที่น่าจะมาเป็นพันธมิตรกันได้แล้วก็ได้ไปเจอกับเมงูมิกับทีโอด้วยนะครับแล้ว2คนนี้ก็ได้ต่อสู้กับดร.ปริศนามีการแบบคล้ายๆกับของคิโยมาโร่แหละแล้วทำให้ได้มนต์บทใหม่มาด้วยไม่ว่าจะเป็นกีก้าราเซลชิลหรือไซโฟจิโอนะครับที่ทำให้ทีโอกับเมกุมิสามารถต่อสู้ได้เก่งขึ้นมากๆเลยนั่นเองครับหลังจากเมกุมิแล้วก็อีกคนนึงนะครับก็คือเป็นคนที่นำตัวม้าเหล็กเนี่ยไปเจอกับคุณซันบีมจนได้เรียกว่าเป็นคนที่รวมพรรครวมพวกนะครับแล้วก็เอาพวกคิโยมาโร่เนี่ยไปต่อสู้กับพวกปีศาจพันปีซึ่งเป็นการเพิ่มพวกพ้องที่ดูแบบซาบซึ้งนะมันไม่ได้เป็นการหลอกใช้หรืออะไรครับแต่ว่าปีศาจที่อยู่ฝั่งดีปีศาจที่มีเจตนาที่จะเป็นราชาที่ดีอย่างเงี้ยดร.ปริศนาเขาก็พยายามเป็นแมวมองนะแล้วก็รวบรวมพวกพ้องมาครับซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับตัวของเขาเองนะครับฟอร์โกเร่เมกุมิซันบีมคิโยมาโร่อะไรพวกนี้ก็เข้าไปร่วมต่อสู้กับพวกปีศาจพันปีแล้วทีนี้นะครับผมก็จะเข้าสู่ part ที่ว่าเป็นจุดจบของคิดที่คิดต้องกลับโลกปีศาจไปครับซึ่งปีศาจพันปีเนี่ยใช้คำว่ามันเอาชนะพวกคิโยมาโร่ได้ด้วยจำนวนนั่นแหละนะครับเพราะว่าจำนวนมันค่อนข้างมหาศาลถ้าเกิดว่าคิโยมาโร่สู้กันทีละตัวทีละตัวเนี่ยยังพอมีโอกาสชนะแต่ถ้ารุมเข้ามาปุ๊บเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ลำบากและทีนี้เนี่ยพวกคิโยมาโร่เองก็ต้องแบ่งพวกนะครับเพื่อให้พวกมันเนี่ยไม่รวมตัวกันมากจนเกินไปด้วยแล้วก็ค่อยๆเข้าไปเล่นงานกันทีละตัวทีละตัวแล้วทีนี้มันจะมีช่วงที่ว่าด็อกเตอร์ปริศนากับฟอร์โกเร่เนี่ยร่วมมือกันนะครับไปเจอกับปีศาจตัวหนึ่งมีชื่อว่าเบลกิมนั่นเองครับซึ่งเบลกิมนี้นะครับมันจะมีเจ้าของหนังสือชื่อดาเรียนั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่าการต่อสู้ครั้งนี้นะครับด้วยความที่ตัวของฟอร์โกเร่กับแคนโจเม่เนี่ยมันต่อสู้ได้ค่อนข้างลำบากนะครับมันไม่ค่อยมีมนต์โจมตีรุนแรงเท่าไหร่นะก็ใช้มนต์ในการหลอกล่อศัตรูเป็นหลักนั่นเองครับแต่ในการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับตัวของเบลกิมเนี่ยเรียกว่าเป็นปีศาจที่อารมณ์เหมือนประมาณฟาโรห์นั่งเก้าอี้ครับและทีนี้เนี่ยการต่อสู้ครั้งนั้นด็อกเตอร์ปริศนาคำนวณพลาดไปเรื่องนึงนั่นก็คือการที่ว่าเบลกิมเนี่ยมันเป็นปีศาจที่ไม่น่าจะเดินได้หรือเปล่าแต่ว่าพอไปไปมาปุ๊บมีการโจมตีจังหวะหนึ่งที่ด็อกเตอร์ปริศนาพยายามหลอกล่อเบลกิมใช่ไหมครับมันก็สามารถเอาเก้าอี้เนี่ยยกขึ้นมาจะทุบด็อกเตอร์ปริศนานะซึ่งผมใช้คำว่าดีที่เป็นการ์ตูนเด็กนะครับไม่งั้นแบบอาจจะมีฉาก dark ว่าเก้าอี้ของไอ้เบลกิมมันใหญ่นะมันอาจจะทุบด็อกเตอร์ปริศนาตายคาที่เลยก็ได้ครับแต่ว่าการโจมตีครั้งนั้นก็ต้องบอกว่าทำให้ด็อกเตอร์เนี่ยบาดเจ็บหนักอยู่เหมือนกันครับบวกกับไอ้ปีศาจตัวเนี้ยมันดูแล้วจะไม่ค่อยแคร์โซฟิสเท่าไหร่นะมันเหมือนกับว่าถูกขังมานานแล้วก็ได้อาละวาดมันก็สนุกสนานของมันไปบวกกับการที่ว่าไอ้ดาเรียนะครับที่เป็นเจ้าของหนังสือของเบลกิมอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบเออบ้าๆบอๆนะครับที่จริงเนี่ยเจ้าของหนังสือของพวกปีศาจพันปีนะจะถูกโซฟิสควบคุมจิตใจเอาไว้ครับแต่ดาเรียเนี่ยดูบุคลิกแล้วมันถูกควบคุมจิตใจหรือว่านิสัยมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ววะมันดูแบบว่าชอบหัวเราะเยาะเย้ยเวลาที่มันใช้มนต์โจมตีใส่ศัตรูอย่างนี้ทำให้ combo การต่อสู้ของดาเรียกับเบลกิมเนี่ยมันค่อนข้างทำให้พวกด็อกเตอร์ปริศนาลำบากนะครับแล้วพอโดนโจมตีบาดเจ็บหนักไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหเราจะเห็นได้เลยว่าคิดก็จะมีความเป็นห่วงด็อกเตอร์ปริศนามากๆเมื่อด็อกเตอร์ปริศนาบาดเจ็บจนนอนแทบจะหมดสติแล้วอย่างนี้นะครับมันก็ทำให้คิดเนี่ยต้องต่อสู้เป็นตัวหลักโดยที่ว่าแคนโจเม่กับฟอร์โกเร่ก็ใช้มนต์ support นั่นแหละแต่ว่าใช้คำว่ามันไม่เพียงพอที่จะทำให้สามารถเอาชนะเบลกิมได้นะครับระหว่างที่ด็อกเตอร์ปริศนานอนสติเลือนลางอยู่นะ เขาก็นึกถึงอดีตนะครับว่าเขาได้เจอกับคิดยังไงแล้วทีนี้การโจมตีที่มันตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มไปปุ๊บเนี่ยมันทำให้หนังสือของคิดที่อยู่ในมือของด็อกเตอร์ปริศนาเนี่ยเกิดไฟลุกขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นตัวการันตีได้เลยว่าไม่นานแล้วหนังสือของคิดก็จะต้องถูกเผาและคิดก็จะต้องกลับโลกปีศาจไปซึ่งถ้าเกิดว่าคิดกลับโลกปีศาจไปณเวลานี้นะฟอร์โกเร่กับแคนโจเม่ก็ไม่น่ารอดนะครับไม่รู้จะหนีรอดหรือเปล่าใช่ไหมด็อกเตอร์ปริศนากับคิดเขาก็เหมือนกับว่าใช้พลังเฮือกสุดท้ายเนาะในการที่จะร่ายมนต์บทสุดท้ายที่ผมบอกไปเมื่อกี้มิคอโอมะเซกากานั่นเองครับซึ่งมนต์บทนี้ใช้โจมตีใส่เบลกิมประสานงาใส่กันนะครับแล้วก็ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยต้องกลับโลกปีศาจไปคิดก็อำลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เบลกิมกลับสู่โลกปีศาจไปด้วยโดยที่เราจะเห็นฉากด็อกเตอร์ปริศนาคือแบบร้องไห้เสียใจเลยนะถ้าเปรียบเทียบกับบทแบบติ้งตองติ้งตองที่เขาแสดงให้เราเห็นใช่ไหมครับพอเห็นฉากด็อกเตอร์ปริศนาร้องไห้ปุ๊บผมก็จุกใจเหมือนกันนะนี่นะแล้วพอเบลกิมแพ้ไปแล้วปุ๊บเนี่ยดาเรียมันก็สลบเหมือดไปนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นกลไกอยู่แล้วว่าปีศาจพันปีพ่ายแพ้เมื่อไหร่ปุ๊บเจ้าของหนังสือที่ถูกโซฟิตล้างสมองก็จะหมดสติไปด้วยครับแล้วทีนี้ฟอร์โกเร่กับคันโจเม่ก็มาช่วยด็อกเตอร์ปริศนาที่บาดเจ็บอยู่นั่นเองนะและทีนี้โชคดีว่ามีเศษหินจันทรานะครับที่ทำให้ด็อกเตอร์ปริศนาเนี่ยสามารถฟื้นฟูพลังร่างกายพลังใจขึ้นมาได้แล้วทีนี้เนี่ยด็อกเตอร์ปริศนาเองเขาก็ลุกขึ้นมาบอกกับฟอร์โกเร่กับแคนโจเม่ว่าพวกเราจะต้องไปสมทบกับทุกคนให้เร็วที่สุดการต่อสู้นี้มันยังไม่จบนะตรงนี้เราจะเห็นได้เลยว่าฟอร์โกเร่เขานับถือใจด็อกเตอร์ปริศนามากๆเลยนะครับว่าด็อกเตอร์ปริศนาตอนนี้ใจต้องสลายแน่ๆจากการที่แบบว่าคิดเขาจากไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าในเมื่อการต่อสู้มันยังไม่จบแล้วต้องลุยกันต่อปุ๊บด็อกเตอร์ปริศนาก็ไม่มีเวลามาให้โศกเศร้าแล้วก็ต้องไปกันต่อเลยครับแล้วทีนี้พวกกัชคิโยมาโร่ก็มารู้ที่หลังนะครับว่าคิดเนี่ยต่อสู้แล้วก็กลับโลกปีศาจไปวงเล็บอย่างสง่างามนั่นเองครับด็อกเตอร์ปริศนาก็บอกว่าไม่ต้องเศร้านะแค่กลับโลกปีศาจไปพวกเรายังต้องต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ของพวกเราในฐานะที่ว่าเราเป็นปีศาจที่ปรารถนาจะให้คู่หูของเราเนี่ยกลายเป็นราชาที่ดีนั่นเองครับแล้วพอหลังจากด็อกเตอร์ปริศนาสูญเสียคิดไปแล้วนะครับเขาก็ร่วมต่อสู้จนจบศึกของโซฟิตไปนั่นเองครับซึ่งในการต่อสู้เนี่ยจะไม่ได้มีเด็กปีศาจคู่หูจะไม่ได้มีมนต์ไว้ใช้ต่อสู้นะครับแต่ด้วยบทบาทการวิเคราะห์การวางแผนอะไรพวกนี้ด็อกเตอร์ปริศนาก็ยังสามารถช่วยพวกคิโยมาโร่ตรงนี้ได้ดีมากนะครับแล้วพอจบศึกของโซฟิตไปเสร็จปุ๊บก็จะมีศึกต่อมาที่เป็นภาคการต่อสู้กับฟาอูโดนั่นเองครับซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยด็อกเตอร์ปริศนาเองก็ถือว่าเป็นแกนนำอีกคนหนึ่งนะที่เอาสิ่งปลูกสร้างปริศนามาพูดถึงกับพวกคิโยมาโร่นะครับว่ามันมีสิ่งแปลกๆนี้อยู่ที่นิวซีแลนด์นะและทีนี้เนี่ยมันดูเหมือนเป็นสิ่งปลูกสร้างที่มาจากโลกปีศาจยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าที่โลกมนุษย์เนี่ยมันไม่เคยมีประวัติศาสตร์ว่ามีสิ่งปลูกสร้างเนี่ยอยู่ด้วยนะครับแล้วพอสืบกันไปสืบกันมาปุ๊บก็จะมีแคนโจเม่เนี่ยที่จุดประกายว่าสิ่งนี้มันคือปีศาจขนาดใหญ่ที่ถูกผนึกอยู่นั่นก็คือฟาอูโดนั่นเองครับก็มีการเฉลยตรงนี้เสร็จปุ๊บทุกคนเองก็ต้องหาทางแล้วว่าจะไปจัดการจะไปหยุดเจ้านี่ได้ยังไงดีนะแล้วด็อกเตอร์ปริศนาเองก็คอยช่วยเหลือ support คิโยมาโร่อย่างที่ว่าไปนั่นแหละครับคือเหมือนกับเป็นหน่วยเดียวกับอพอลโลนะครับเป็นคนที่คอยอยู่เบื้องหลังคอยเตรียมเรื่องการเดินทางคอยประสานงานอะไรพวกนี้ให้คิโยมาโร่สามารถเดินทางได้สะดวกนะครับแต่ว่าพอไปต่อสู้กันที่ร่างกายของฟาอูโดปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าคนที่เข้าไปก็จะเป็นคนที่แค่มีหนังสือเท่านั้นนะครับผมด็อกเตอร์ปริศนาหรืออพอลโล ก็ไม่ได้เข้าไปร่วมต่อสู้ในร่างของฟาอูโดนั่นเองครับก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับบทบาทของคิดแล้วก็ด็อกเตอร์ปริศนานั่นเองครับใช้คำว่าบทบาทของคิดหมดไปตั้งแต่ chapter 3นะครับแต่ว่าด็อกเตอร์ปริศนาก็ยังมีบทบาทเรื่องราวของในภาคฟาอูโดให้เราเห็นกันบ้างเล็กๆน้อยๆครับแม้ว่าเขาจะไม่มีคิดมาให้เราเห็นในภาคของฟาอูโดใช่ไหมแต่ว่าเขาก็ยังมีเอาบิ๊กโบอิงมาเล่นกับพวกคิโยมาโระเป็นระยะๆนะครับซึ่งก็เจ๊หนมนมใหญ่นี้ก็ยังเป็นอาหารตาให้กับน่าจะเป็นฟอร์โกเร่นะครับฟอร์โกเร่มันชอบผู้หญิงสะบึมสะบึมอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมแล้วท่านผู้ชมนะครับผมฟังเรื่องราวของด็อกเตอร์ปริศนากับเด็กปีศาจคู่หูที่มีชื่อว่าคิดคนนี้มีความเห็นยังไงหรือมีข้อมูลอื่นอยากจะมาพูดคุยเพิ่มเสริมเติมตรงไหนไหมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ